หนึ่งในเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดระยองก็คือการท่องเที่ยวค่ะ และจุดขายที่สำคัญทางการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองก็คือหาดทรายชายทะเลค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าจะพูดถึงจุดหมายปลายทางของการมาสัมผัสความสวยงามและเสน่ห์สีครามของท้องทะเลระยองแล้วล่ะก็ นอกจากชายหาดยอดนิยมอย่างหาดแม่พิมพ์หาดแม่รำพึงแล้ว นักท่องเที่ยวที่มีเวลาก็เลือกที่จะพักผ่อนหย่อนใจไปกับความสวยงามของเกาะเสม็ด หรือเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีครับ เสน่ห์ของเกาะแห่งนี้ก็คือน้ำทะเลใสหาดทรายขาวละเอียด และยังพรั่งพร้อมไปด้วยที่พักรีสอร์ทรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน นอกจากนี้ระยองก็ยังมีหมู่เกาะมันที่สวยงามไม่แพ้กัน จุดเด่นของหมู่เกาะมันก็คือความเงียบสงบเป็นส่วนตัวสำหรับเกาะมันในเนี่ยก็ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์อนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเลอีกด้วยนะครับ
ได้สัมผัสกับความสวยงามของหมู่เกาะน้อยใหญ่ในท้องทะเลระยองกันไปแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ยอมพลาดเลย ก็คือการซื้อของฝากค่ะ และแน่นอนว่าไม่มีตลาดไหนที่จะรวบรวมของฝากได้มากมายเท่ากับตลาดบ้านเพค่ะ
ด้วยความพรั่งพร้อมของจังหวัดระยองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยว ภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม นอกจากจะทำให้เศรษฐกิจของเมืองระยองเติบโตอย่างยั่งยืนแล้ว ในปีนี้จังหวัดระยองได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศอีกด้วย ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยไฮไลท์สำคัญของงานคือการจัดเลี้ยงซึ่งจะถูกเนรมิตขึ้นบนสะพาน ไอ อาร์ พี ซี ท่าเรืออุตสาหกรรมสำคัญของจังหวัดระยองนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ชาวระยองจะได้เปิดบ้านอวดศักยภาพและของดีมากมาย รับรองได้เลยว่าใครที่เดินทางมาเยือนเมืองระยองก็จะต้องบอกเป็นเสียงเดียวกัน เหมือนกับน้องกิฟพิธีกรภาคสนามของเราว่า คนระยองที่น่ารักและเมืองระยองก็น่าอยู่ไม่แพ้กันเลยนะครับ